อ เราเอาให้เขาได้เลยป่ะคะพี่ไอติม คือเราจะเอาอันเนี้ยให้ให้เด็กๆอะค่ะ
ได้เลย
ให้ได้เลยใช่ไหม ถึงสตูลแล้ว
หลังจากที่จบภารกิจครูอาสาที่จังหวัดตรัง เราก็เดินทางต่อมายังจังหวัดสตูลค่ะ สองข้างทางเป็นภูเขาสวยมากๆเลย เราก็เลยถือโอกาสขี่รถกินลมชมวิวชมธรรมชาติชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆค่ะ เปิดคอนเสิร์ตต่ออีกจ้า ไม่ได้เปิดให้คนอื่นฟัง เปิดให้ตัวเองฟัง ไม่ได้ร้องให้คนอื่นเพราะเราร้องให้เราเพราะคนเดียวนะคะ ระหว่างชมวิวมาเรื่อยๆ
เออ
เราก็
เรา
แจกของเด็กๆมาเรื่อยๆนะคะ
เอาให้เขาได้เลยป่ะคะ
แล้วเราก็มาเจอกับรถไอติมคันหนึ่งมีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังซื้อไอติมอยู่นะคะเราก็เลยเอาชุดอุปกรณ์การเรียนของเราให้เด็กๆ
พี่ไอติม คือเราจะเอาอันเนี้ยให้ให้เด็กๆอะค่ะ ให้ได้เลยใช่ไหม เอาไหม
เด็กๆดูงงว่ามันคืออะไรนะคะ
เอาไหม
เราก็พยายามบอกว่ามันคือที่เขียนเขียนเรียนเรียนนี่แหละ
เอาไหม มานี่มามาเอานี่มา
แจกเด็กโตหมดแล้วเราก็เดินไปเอาตุ๊กตาให้เด็กๆตัวเล็กๆ คนชอบถามว่าบีหอบอะไรมานักหนา ก็ไอ้พวกนี้นี่แหละค่ะ ภาพมีครึ่งเดียวนะคะ เพราะบีทำเบลอไม่เป็นน้องไม่ได้ใส่กางเกงค่ะ
คือเขาเป็นเผ่าอะไรเหรอคะ
มานี้ครับ
มานิ
มานี้
โอเคพอดีบีเป็นครูอาสาเอ่อเอาอุปกรณ์การเรียนให้น้องๆแต่เหมือนเขาจะไม่ไม่ค่อยสนใจกับอุปกรณ์การเรียนเลย
อ๋อครับ
เราก็เลยว่าเอาตังค์ไว้ให้เขากิน
ส่วนมากเป็นของกินแบบเนี้ยเป็นไงพวก
อ๋อเป็นของกินใช่ไหม
พวกมาม่าปลากระป๋อง ไม่ใช่เป็นของสดพวกปลาพวกอะไรพวกไก่อะไร
อืม แถวนี้มีร้านค้าไหมคะ
แล้วปารวีก็ขี่รถมาที่ร้านค้าจ้ะ ซึ่งห่างจากจุดนั้นมาประมาณครึ่งกิโล ตอนเลือกเลือกซื้อก็ลืมคิดว่าตอนเอาไปจะเอาไปยังไงนะคะ เพราะของก็เต็มรถอยู่แล้ว
ล่าสุดจ้า ปาโท คือกูละสงสารลุงขาว <laughs> สภาพ
ระหว่างบีไปซื้อของก็มีคนเอาพวกเสื้อผ้ามาให้พวกชาวเผ่ามานินะคะ
มีสี่ครอบครัวครับ
ค่ะ นะคะหนูเอามาให้
เอาก็เอาจัดก็ก็จัดเป็นตุ้งมาแล้ว แล้วก็
จะได้ครบกันทุก
อ่า สี่ครอบครัวสี่ทับครับผม ได้แล้วได้แล้ว
เขาเรียกว่าสี่ทับเนาะ
ครับ
เอาตัวเล็กจะเอาแล้วจะเอาแล้ว <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คือชาวเผ่ามานี้เนี่ยเขาจะออกจากป่ามาเพื่อเอาสมุนไพรออกมาขายนะคะ แล้วก็จะมีแบบเอาลูกดอกเป่าล่าสัตว์แล้วนำออกมาขายเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อข้าวสาร เด็กๆหลายคนก็ได้เรียนนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เรียนเลย กลุ่มนี้เขาจะมีกันสี่ทับนะคะ ซึ่งก็คือสี่ครอบครัวนั่นแหละ ขอบคุณพี่ผู้ช่วยของหมู่บ้านที่ให้ข้อมูลกับบีค่ะ แล้วก็ยังมาเป็นช่างภาพให้บีด้วยนะคะ แล้วเราก็เดินทางต่อค่ะ นัดแบร์ไว้ที่อำเภอละงู บอกว่าจะไปจิบน้ำชายามเช้า มองดูนาฬิกา สิบเอ็ดโมงแล้วได้กินข้าวเที่ยงแทน
ฮัลโหล นั่งพักระหว่างทางจ้า ตอนนี้ถึงอำเภอละงูจังหวัดสตูลแล้ว เมื่อกี้เจอซาไกด้วยแหละ เราแบบเออ Amazing เซอร์ไพรส์ตัวเองมาก ระหว่างทางไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้
ที่จริงคือเผ่ามานี้นะคะ บีพูดผิดต้องขออภัยด้วย
ระหว่างนั่งรอบังกับจ๊ะแล้วก็ดูรถไปพลางๆนะคะ มองลุงขาวแล้วก็เออเหมือนถึกทนจังเลยเนาะ รถที่บีใช้คือ Honda Super Cub หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทนมากประหยัดน้ำมันด้วยเด้อ จากจิบน้ำชายามเช้าก็กลายเป็นข้าวเที่ยงจัดเต็มแบบนี้แหละจ้ะ คนตื่นสายคือปารวีนะคะ สาบมันได้เลยท่านผู้ชม นี่ก็คือบังกะจ้าแห่งละงูซีตีนะคะ บังกะจ้าพาเที่ยวด้วย สนุกมาก ตอนแรกจะไม่มาเพราะว่ากลัวออกนอกเส้นทางมากเกินไปค่ะ ที่นี่คือปากบาราแห่งอำเภอละงูนะคะ เป็นทางลงไปยังเกาะลีเป๊ะ แล้วบังกับจ้าก็ยังขี่รถมาส่งทำธุระที่เคอรี่ด้วยค่ะ บีมาส่งของที่ขายนะคะ คือหมวกแคมปิ้ง บีขายอยู่นะเผื่อลืมกัน สั่งได้ค่ะ ทักข้อความมาเลย แต่พี่พนักงานเคอรี่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ เพราะว่าลูกสาวติดตามเพจบีมา
ฝนนะครับ ข้างหน้ามีฝนก็เลยต้องเปลี่ยนชุดก่อน
ตั้งแต่ล่องใต้มาได้เป็นแม่สาวชุดส้มบ่อยมากจ้า
ระหว่างทาง
ตกทุกวันเลย ปลายทางวันนี้ก็คือหาดใหญ่นะคะ เพราะต้องเข้าไปตัดแว่นค่ะ
อ่าโฮสเทล สามร้อยกว่าบาทเหมาห้องอยู่แล้วจ้ะ เหมาทั้งชั้นไม่ใช่แค่ห้อง คือดีมาก มันมี กุญแจให้ด้วย มีล็อกเกอร์ มีกุญแจล็อกเกอร์ มีกุญแจห้อง มีคีย์การ์ด คือแบบ โอเคมาก แนะนำนะจ๊ะ โรงแรม ฮับหาดใหญ่โฮสเทล มาโหลด ไปจ้ะ ไปหาตัดแว่นกัน แว่นแบบลายมาก
จากโรงแรมเดินไปที่โรบินสันได้เลยนะคะ คนพื้นที่บอกว่าเดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอ แต่เราเดินมาสักพักแล้วก็ไม่เจองงมาก
แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้เชี่ย เอ้ย อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ ขอดู จี พี เอส กัน
ระหว่างเดินหาห้างเราก็เดินชมตึกเก่าของเมืองหาดใหญ่ไปด้วยนะคะ ตึกเป็นตึกแบบชิโนโปรตุเกส
จ้า เกมที่หาดใหญ่ไปเลยจ้ะ แว่นตามองไม่เห็นแล้ว เสียตังค์อีกแล้วแม่ อยากทำเลสิกอ่ะ ใครมีเลสิกแนะนำบ้าง แล้วก็แบบโปรโมชั่นดีๆ แนะนำด้วยนะครับ ตังงบน้อยแต่แบบแว่นตาไม่ไหวแล้วกับการขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มายังไม่จบประเทศเลย ได้ตัดใหม่เลยอะแว่นตาเสีย พัง
ตอนเย็นๆแล้วก็เดินออกมาหาข้าวกินนะคะ
เรียบร้อยไปอีกรอบนะครับ ฝนตก ภาคใต้นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเมฆฝนจริงๆ โอ้เดินหาร้านข้าวนะคะ เดินไปประมาณห้าบล็อก สรุปนี่ร้านข้าว แล้วก็นี่สี่แยก นู่นเห็นไหมกระเป๋าเหลืองๆลุงขาว นั่นคือโรงแรม และคือฉันเดินไปไกลมากสำหรับการหาร้านข้าว อยู่สี่แยกที่พักเลยจ้ะลุงนี้แบบออกมาเย็นๆทีเดียวจบไม่ต้องรีบออก
อีกวันเราก็เดินทางต่อเข้าสามจังหวัดนะคะ ซึ่งวันนี้มีจุดหมายคือต้องไปนอนที่ยะลาค่ะ
เรากำลังจะเดินทางไปยะลาเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มปตทของทางออกหาดใหญ่นะคะ เจอกันนะจ้าเบตงวันนี้ จะถึงไหม
เราก็เดินทางต่อนะคะ ยอดไมล์ในขณะที่กำลังลงเบตงก็คือ เจ็ดพัน กว่ากิโลเมตร บีขี่ตอนกลางวันตลอด แต่ยางที่ใช้ไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ บีใช้ยางคาเมล คาเมลมาตรฐานสากลราคาประหยัดนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ ยังไงฝากติดตามการเดินทางของปารวีในทุกช่องทางด้วยนะคะ ทั้ง YouTube TikTok Facebook ค่ะ